สวัสดีค่ะ พวกเรา เค เค House
กูทำมืออะไรเนี่ย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
อยู่บ้านเล่นเก
อยู่บ้านเล่นเก
ม
ม กลับมาอีกแล้ว ใช่ค่ะกลับมาพบกับพวกเรา
อี พีที่เท่าไหร่
อี พี ที่สอง
อี พีสองสำหรับเกมที่พวกเราจะเล่นในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า ว่า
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 ว่า ว่า
ลองชิม
ลองชิมดู
เออ
เอ อ อยากรู้ปะล่ะว่ามันเป็นยังไง ไปฟังกติกากันเลยค่ะ ไป
ไปกันเลย
กติกาเกมลองชิมดู ข้อที่หนึ่ง ก่อนเริ่มเกมจะให้ทุกคนจับฉลากแบ่งทีมคนละหนึ่งใบ แบ่งเป็นทีม A และทีม B แต่เนื่องจากมี ห้า คน เพราะฉะนั้นคนที่จับได้ทีม C สามารถเลือกอยู่กับทีมไหนก็ได้ หรืออยู่ทั้งสองทีมก็ได้เลย ใครได้นี่ดวงดีสุดๆ เลือกทีมกันให้ดีๆล่ะ ข้อที่สอง แต่ละรอบจะมีของให้แต่ละทีมชิม โดยจะมีทั้งของอร่อยและไม่อร่อย จะแบ่งเป็นทีมคนทายและคนชิม โดยคนทายจะต้องเดาสีหน้าของคนชิม ว่าคนไหนที่เป็นคนได้ของไม่อร่อยและคนไหนได้ของอร่อย ถ้าทายถูกจะได้ไปเลยหนึ่งคะแนน แต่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 ถ้าคนชิมสามารถเก็บอาการและทำให้คนทายทายผิดได้ ก็จะได้หนึ่งคะแนนไปแทน เป็นกติกาเกมที่เหมาะกับการเล่นแทนมื้อกลางวันในวันนี้มากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าได้ฟังกติกากันไปแล้ว จะทำหน้างงกันอยู่ทำไมล่ะ ไปไปไปเล่นเกมเล่นเกม
นี่นะคะ เราไปฟังกติกากันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆทุกคนคิดว่ามันจะสนุกไหม
สนุกอ้วกไหม
กูว่ามันตื่นเต้นนะ
เออ
เออ
แบบ
เพราะมันมันวัด
มันมีทั้งอร่อยแล้วก็ไม่อร่อยอ่ะ
เออ แล้วมันวัดความแบบโกหก
แล้วก็วัดแล้วก็วัดเพื่อนด้วยเออ
เออ วัดเพื่อน
เออ
รู้เลย
ใครมี skill วะ
เออ แล้วมันต้องแบ่งแยกทีมด้วยทุกคน
มึงอะ
เพราะฉะนั้นเราไป
จับฉลากกันเลย
มาอุ้ยพี่แมวต้องทำนี้นะ
ไม่ชูขึ้นดิพี่แมวแอบ
นี่นี่อย่าดูอย่าดู
พี่
มอง
อย่าดู
แมวอย่า มันไม่เห็นค่ะดูค่ะมันไม่เห็นค่ะ
ไม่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 ดูอีก
ไม่เห็นแล้ว
อ่ะเอมี่เอาใส่ใหม่ใส่ใหม่
ไม่เป็นไรช่างมันถือไปแล้ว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 
ช่างแม่ง
มึงเอาดิ
แต่สุดท้ายมึงก็คว่ำลงเหมือนเดิมอยู่ดี
มันตื่นเต้น
ต่างอะไรอ่ะไม่ได้ต่างหรอก
มันต่างมันต่างจากอันเดิมยังไง
นี่เรามาเปิดทุกคนเรามาเปิดพร้อมกันห้ามดูห้ามดูเดี๋ยว
ตื่นเต้นน่ะตื่นเต้นอ่ะ ดูเลยสองสาม
ยังเปิดไม่ได้เลย
กูเอ
ดาวแยะ
บี
กูอยู่กับมึงแต่
อยู่กับใครดี อยู่กับใครอยู่กับพี่เบล
ที่หนึ่งค่ะ
ได้ครับแล้วแต่ครับ
ได้รางวัลห้าพัน
ได้ครับก็แล้วแต่ครับไอ้พวกนั้นอะ
อยู่สองทีมได้แต่ไม่เลือกอยู่สองทีม
เมื่อกี้ยัง
เลือกอยู่ทีม
เฮ้ยกูรู้สึกผิดเลย
อ่ะคืนคืน
อ่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ได้ทีมแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ทุกคนก็ดูเอานะคะว่า
ใคร
ใครทีม A
ใครอยู่ทีม
อยู่ทีมใคร
ทีม B ใช่
ใคร
อะไรก็ทีมเด็ก
เดบีแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูว่าใครจะชนะ
เดี๋ยวดูแล้วกันว่าพวกผมมามาแค่ไหน
รู้จักเล็กมดตะหน่อยไหม
เออหมดตะลอยต่อยเจ็บ
เล็กมดตะหน่อย
เดี๋ยวพอมันทายผิดมันก็จะโวยวายกันเอง
เรามีแผน
ไม่ค่ะเพราะว่าพวกเราสีมะคา
อย่าไปฟัง
ไปเล่นดีกว่าไปเล่นดี
สับ
คือ
กว่าไปเล่นดีกว่า
เรา
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะคะเราไปดูของชิ้นแรกกันเลย
ของเลย บอยบอย
จัดไม้น้อง
เหี้ย
เราคือแบบ
ฟังว่ะ
คือคือมึงเข้าใจว่าแบบ
มันน่ากลัว
มัน คือมันไม่ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรอ่ะ
มึง
ห้ามจับ
อ้าว
เอ้าแล้วเขาจะกินยังไง
แล้วก็ต้องกินยังไงอ่ะ
กูที่กูเรียนนานเนาะ
มึงเลือกแล้วเหรอ มึงเลือกก่อนแล้วค่อยจับ
เริ่มเลยปะ พี่แมว
ยังไงอะอันนี้แหละ
เริ่มเลย
มึงต้องจับตามองดี
ข้างในนี่เป็นพริกปะเนี่ย
ต้องกินทุกคนเลยอ่ะ
ไม่เห็นนะ
แมวไม่เห็นหน้าพี่แมวอ่ะ
ยินเดินแน่
เออ
ไม่ว่าพี่แมว ไม่ดีเลย
เออ
คุณดูหน้าดิ
อร่อย
อร่อยเลย
แล้วว่าของพี่แมวอ่ะอร่อย
กินเข้าไปแล้วมันอย่างเงี้ย ผมก็จะว่า
ช็อก
ครั้งแรกอะ
ขอฟังไทยเลย
คิดว่าพี่ยีนน่าอร่อย
ใช่
เอาผักไป
ครูบอกแล้ว ครูบอกแล้วครูบอกแล้วพี่นี่บอกแล้วพี่แมวดูเหมือนแบบ
มึงต้องเซ็นถังไอ้นี่ด้วยถุงอ่ะถุงขยะให้หน่อยกลัวอร่อย
เออ ที่กูที่กูบอกไหมว่าเขาอาจจะสลับกันไม่นะ
มึงแต่คือรู้ปะ คือรู้ปะขนมปังไม่มีเนยไม่มีนมนะคือขนมปังเด็กเนี่ย จะอร่อยจริงเนี่ย
มีน้ำไหม
แต่ว่าดีที่มันไม่แย่นะแบบแต่ขนมปังดิบๆอ่ะมันมันไม่ได้อร่อยอ่ะ
ตอนแรกไงตอนแรกไงที่กูบอกที่กูบอก
แต่มันก็กินได้ไง
ที่กูบอกว่าแบบเออน่าจะแมวปะแต่แบบเออแต่ยีนแม่งอันนั้นอะ
โอเควันหลังเลือกเชื่อพี่แขกโอเคป่ะวันหลังเชื่อพี่แขก
เออเออ
และเราก็ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะทุกคนเออ
มาแล้วหนึ่งแต้มนะคะ
คะแนนที่เผ็ดร้อนมากเลยนะ
กินเก่งไงโกหกเก่งอยู่แล้วไง
เออโกหกเก่ง
ไม่แต่จริงๆเรารู้
แฟนเก่งอยู่แล้ว
จริงๆเรารู้แต่เราแค่แกล้ง
ไปแฟนแต่เราต่อให้ก่อนอืม
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเบอร์
เคเค บี
อะไรมาเคเคเขาอะไร
โอเค อุ้ยอุ้ยแต่ตอนเนี้ยเราตื่นเต้นมากว่าเราอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
จริงมือเย็น
จะได้กินอะไร แต่เนี่ยขอคิดว่าเป็นซูชิ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แต่รอดู โชคดี
เดี๋ยวรู้เลยค่ะเดี๋ยวรู้เลยค่ะ
พร้อม พร้อมแหละมา
เริ่ม
มาแล้ว
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซา
เอาปากกระป๋องเอาปากกระป๋องโรซา
ป๋องโรซา เมนูเมนูที่พี่เบี้ยวกินบ่อยที่สุด
เพราะว่า
พี่เบี้ยวไม่มีตังค์
กินบ่อยมาก
อุ้ยอุ้ย อ่ะใครเป่ายิงฉุบให้เลือกก่อน
สองคนนี้
เออ
กูกินน้ำรอ
มึงเลือกก่อน
หุยเฮีย
อันนี้อันนี้
หน้าตาเหมือนกันปะ
เชื่อแค่อันนี้ เชื่อแค่อ่าไม่เชื่อโอเค
หน้าตาเหมือนกันปะ
โอ๊ยเดี๋ยวกูหยิบก่อน
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ อันนี้เอออันนี้
เหรอ เออเออเดี๋ยวกูอันนี้
เอ้าเออ
หนึ่งสองสาม
เป็นไง
เอาอีก
เออชิมดิชิมดิ
ชิมได้ชิมได้
เลย อืม เลย
วันหลังใส่พริกมะนาว ขับอะไรก่อนไปเลยเนี่ย
ขอกินนี้
อร่อย
ไม่ขอกินนี้อีก
ทำทรงทำทรง
กูหิวข้าวมั้ง
ทำทรงไงพิมพ์กินใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย
อืม
อร่อยเลยเอา
ได้ได้ได้
เอากินหมดแล้วเรียกไปกันเดี๋ยวจะทาย
กินกินไปก่อนเลย
ได้ได้ได้พี่เปรี้ยวมันน่าออกเว้ยมันเห็นแล้วน่าจะออก
ขอก่อน
มันเผ็ดแน่นอน
แดงแล้ว
มันไม่อร่อยตอบว่าพี่เปรี้ยวไม่อร่อย
คำตอบคือผิด ของพี่ไม่อร่อย
ยืดน้ำปลาตี
ใช่หรอ
เออ
แล้วมึงกินไม่หยุด
กูก็ให้มึงต้องให้แบบสร้างความเชื่อใจไงว่ามันอร่อย
เรา อร่อยนะมึงที่อ่ะ
อุ้ยยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
ไม่แล้วกูแบบ
เออเฮียอร่อยว่ะ
ทุกคนเมื่อกี้อันที่เรากินไปอ่ะรสชาติเป็นไงคะ
เค็มปี
คือหมอไตต้องถามหา
แสบดินไปหมดทุกคนแต่ว่าเราก็ได้มา
เต็มหนึ่งหนึ่งเท่าแล้วนะ
หนึ่งแต้ม
หนึ่งเท่า
นางตีเสมอขึ้นมา
ตีเสมอมาแล้วหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าเราเก่งนะจริงๆอะเราก็แบบได้อยู่
ใช่
โอ
เอ้อ
ไปกินของชิ้นต่อไปดีกว่า
ไปเลย
อ่า ไม่ให้เห็นเราห้ามเห็นกูเลือกแล้วแต่ว่าเราห้ามเห็นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรากูเลือกแล้วกูเลือกอันนี้
มาแล้วลูกจ๋า มามาที่หนูอยากมา
ไม่ได้ให้กูทำใจเลย
งง
หนึ่งสองสาม อยากให้เขาเห็นนะเว้ย
อืดแต่ปืนไม่มีน้ำอ่ะ
เรื่องของพี่
วิขอโทษค่ะ
ทำรักจริงอันนี้
เออกินอีกเยอะๆเออกินอีกเยอะๆ
คำเดียวก็พอมั้ง อุ้ย
อยากกินอ่ะเอามากินดิ
แล้วอะไรปะ เอาของกูไปเลย
เขาตอบ คิดว่าของยีนไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่เอาเปล่า
อืม
พี่มันเป็นอีกติมันก็เลยทำได้
ใคร
พี่แมวเป็นอีกติ อ่ะ ปิดหูปิดตา
คิดว่ายีน
ตอบเลย
คิดว่าของ
มึงดูมันกิน
พี่ยีน
ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้
พี่ยีน
ตอบยังของใคร
พี่ยีน
มึงกล้ากินได้
เห็นไหมกูบอกแล้ว
พี่ควายพี่แบบตอแหลสัส
สองหนึ่งเขาบอกค่ะกูจับโป๊ะเก่งมาก
กูกินคำแรกกูน้ำตาไหลเลยอะ กูทำหมดแล้วอ่ะกูจับน้ำตาไหล
กูดูออกแล้วกูเห็นแล้วขอชิมหน่อยดิ
เหงื่อกูแตกตอนเนี้ยแตกเลย
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ย
กูพยายามกินอ่ะ
มันอยู่นอกกล่อง
เมื่อกี้เราก็แพ้ไปนะทุกคน
เออปากเปิ้ลไปเลย
แต่เมื่อกี้มาม่าเลยนะ
ใช่เผ็ดไม่ไหว
แต่วาซาบิตีขึ้นเลยนะเมื่อกี้
เออคือแบบ
ร้องไห้เพราะวาซาบิ
กล่องกูก็คือพริกป่นกับวาซาบิ
แล้วไงพวกเราก็ได้คะแนนอยู่ดีไม่ว่าจะ
ปาก
ใช่
แสดงเนียนแค่ไหน
ก็สองกับหนึ่ง
อืม
จงเชื่อมั่นในองค์แข
เย้และต่อไปนะคะพวกเราก็จะเป็นคนกินให้เพื่อนดูค่ะ
แต่ว่าไม่อยากกินอันเนี้ย
เออเพราะว่าเราเอาความสมัครใจนะคะทุกคนเริ่มไปเอามาเลยมาเลยค่ะ
ก็
เมื่อกี้โดนปลากระป๋องไปแล้วอะ
แต่พวกมึงก็ยังไม่ทันชิมเลย
ว่าน้ำปลาใช่ไหม
ขอขำหน้าเลยก่อนนะคือแบบสิ่งที่คิดอะก็คือ
ใช่ ขอดมหน่อยดิ
ยอมยอมให้ชนะไปเลยอ่ะ
กูยอม
อะไรมึงไม่กินไม่ใช่หรอ
เอาก็ไม่ใช่เหรอ
ไม่กิน
เอาจริงจริงกูกินด้วย
อุ้ยไม่ได้อ่ะงั้นมากินสองคนกูไม่กิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไมอ่ะ
อ่ะเอาไง
เอาเลยเอาเลยแล้วแต่
เอออ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้มากินสองซ้ำกินสองซ้ำคืออะไร
มันแท้กินยังไงวะ
ก็ไปสอง
กินแค่นี้เกี่ยว
เออ
ทีนี้
กูยังไม่ทายจนกว่าพวกมึงจะ
อ๋อ เมาเหรอ
กูจะยังไม่ทายจนกว่าพวกมึงจะกินหมดอ่ะบอกไว้เลย
ต้องต้องกินหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องหมดก็ได้ค่ะไม่หมด
เอาเลยกินดิมึงกินดิ
ไอพีมึงเต็มล้างไตด้วย
เย็ด ได้อ่ะ
อะไร
เอ็กสวยเอ็กสวยเอ็กสวย
เปรี้ยวอ่ะแต่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรหรอก
เออก็
เราเราหลอกให้มันกินได้หมดแล้วอ่ะ
ให้ยอมใจอ่ะ
แล้วก็อันเนี้ยไม่ได้จะเอาคะแนนหรอกแต่กูหลอกให้มันกินให้หมดเฉยๆไม่มีอะไร
แก้วเปรี้ยวแล้วกันนะเออแก้วพี่เปรี้ยว
เออ
แก้ว
มึงกินได้ไงอ่ะ มึงกินได้ไงอ่ะพี่
คืออะไรวะ
กูอ่ะ
น้ำปลาเหรอ
น้ำปลา
หลอกให้
กูแบบว่า
เฉยไม่มีอะไรหรอก
แล้วกู
ไอพี่มึงกินได้ไง
แล้วกูเขาทำไปได้กินแก้วมึงแล้วแบบจะหกอ่ะ
มึงเราเราไม่กิน เฮ้ยมึงกินได้ไงอ่ะมึงกินจนหมดอ่ะ
ความเชื่อมั่น
ตอนนี้ก็คือแพ้เพราะว่าทายไม่ถูกเก็บอาการเก่งมากพิมกินน้ำปลาแก้วนึง
ใช่
ยอมยอมดิ
วันเนี้ยไอพิมกินน้ำปลาขวดหนึ่งอะเตรียมไปล้างหมอ
เออ
ขอทายนะว่าอันต่อ
สามแล้ว
เออว่าเราทายไม่ถูกอะไร
ไปอ่ะเป็นสีขาวๆใช่ปะ
ถ้ากูแดกขนาดนั้นแล้ว
ขอทายว่าเป็นนมกับ
ยังทายถูก
อย่าทานน้ำขาวตาก็ตายพี่
เฮ้ยหรอ
ว่า
มา เริ่มเลย
มึงเลือกก่อนแล้วกันเออมึงเลือกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละครึ่ง เอาโทรศัพท์กันคนละครึ่ง
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง ครึ่งนึงเดี๋ยวครึ่ง
ถ้ายาธาตุน้ำขาวมัน
เอา
เร็วไม่เป็นไร
กินกินกินเข้าไปกินเข้าไป
ไม่เป็นไรเลย
กินเข้าไปกินเข้าไป
กูว่าแมวมึงว่าใคร
พี่แมว
ทายสักที
พี่แมว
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 มันไม่อีอ่ะ
มันคือ
คือคือ
ก็ไม่บอก
ก็
แล้วใช่ไหมยีนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ของ
ของนม
แล้วไหนคือไม่ไม่ไม่อร่อยเลย
อันเนี้ยกูไม่รู้ว่าไหนไม่อร่อยมันก็
แต่พวกเราทายถูกก็แสดงว่าที
สี่ต่อหนึ่ง
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครอ่ะวิน
วินวินอ่ะ
โดนไปสี่ต่อหนึ่งเพราะว่าเขาจับโปได้ มันติดขอบแก้ว
ไม่ค่ะเขาเรียกว่าความเก่งของพวกเรา
พวกเราคือใคร
เราไม่เรายอมรับความไม่แพ้เราจะอยู่นิ่งๆเฉยๆมาเวดราม่าเลยในเมื่อมันมาเวคิง
จริงๆพวกเราชื่อบาร์เบอร์บาร์บี้
ที่ให้คุณ
เฮ้ยคือมึง
ค่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็น
ทีมพวกเรา
บับเบอร์บับบี้ของเรา
มา คนนั้นออกก่อน
ไอ้พี่แขกกินได้ป่ะกูขอผักตับผัก
เออได้ได้ได้
ไส้ผักพุง
ได้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวกินกับพี่แขกสองคนแต่มาดูกันว่าต่อไปเราจะได้กินอะไร
<laughs>
อ้าวอีกเนี่ยอ่ะหยิบตามมือพี่แขกนะทุกคน มันเย็นไปเลย
อืม
กูขอชิมได้ไหม
เก็บอาการไม่เก่งกินน้ำปลาไปแก้วนึงบอกเลยว่าไม่เก่ง
น่าแรงปะ
เปิดดิ
น่าแรงปะ
เปิดเปิด
กูไม่กล้าออกกล้องอ่ะ
อันนี้อ่ะไม่อยากกินกินอันเดียว คือใครกินอะไรกูงงไปหมดแล้วตอนนี้
คือเกมนี้
กูว่าอันที่สอง
เพราะว่าไอ้เหี้ยพิมพ์มันร้องไห้
ใช่น้ำตามันไหล
ว่าเดี๋ยวกูกินอันนั้นให้วาซาบิอ่ะ
มึงไม่คิดจะอ่อนให้เพื่อนเลยเหรอวะ
เป็นว่าได้คะแนนเพราะว่าเราจับโบไอพิมพ์ได้เพราะมันน้ำตาไหลอีวาซาบิ
ตอนเนี้ยคือแบบอืดมากอ่ะ
กูว่าเริ่มจะอิ่มแล้ว
เออ
วิญญาณหลุด
แล้วตอนนี้ก็เป็น
ครั้งสุดท้าย
ใช่เกมสุดท้ายแล้ว เริ่มเลยเราไปเข้าห้องน้ำไหมเนี่ย
สี่ต่อสอง
กินเหล้าเก่งทั้งคู่เลยนะ
มีเสียงคือ
ไม่กูว่าอี
ว่าพี่
ไม่อร่อยหรอ
กูว่าโซจูคือพี่
แล้วอันไหนที่ไม่อร่อย
อันไหนคือไม่อร่อยน้ำเปล่าหรือโซจูโซจูไม่อร่อย
อะไรไม่อร่อย
เอออะไรไม่อร่อยอ่ะสำหรับพี่แมวกับพี่นะเออ
เอ
เลยดูไม่ออกไงคะ
กูว่าโซจูคือพี่มันกินเก่งอยู่แล้วเหมือนกูเหมือนเวลา feel กูกินกูว่าคนที่กินโซจูคือยีน
ก็คือร้องว่ากูเก่งหนึ่งก็คือต่อไปก็คือดาราท่านหนึ่ง
เออเออเออพี่
ก็ก็ถูกไปเลยไง
ก็ถูกไปเลย
ก็ถูกใช่ปะ
แล้วไม่เหลือให้พี่เหรอไอ้สัตว์
เห็นไหมกูบอกแล้ว
เพราะมันน้อยกว่าด้วยแหละ
เออทำไมมึงไม่ทำให้เท่ากันวะ
กูดม
เพราะว่ามันเพราะว่ามันจิบกันค่ะอีพวกเนี้ยค่ะ
พี่แมว
มันจิบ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 กันอยู่ค่ะ
กูไม่ได้ดูว่าแก้วน้อยแก้วเยอะด้วย
โอเคจบพี่
แต่ว่านะ
โอเคคือก็คือถูกก็คือเขาชนะไปคือเราก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้
ห้าต่อสอง
แต่ว่า
ไม่ว่ายังไงเราก็ชนะ
มึงเคลียร์กูก่อน ไม่เหลือให้กูกินบ้างวะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเล่นเกมของเราเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะมาสรุปผลคะแนนกันเลยค่ะ ว่าใครชนะใคร
แต่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าแบบใครแพ้ ใครชนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยอมรับทั้งหมด
ฝั่งเราได้ห้าคะแนนค่ะ
ฝั่งเราได้ สองคะแนน
มีกันบอกไปว่าสู้ๆก็คือแบบต้องสู้ต่อไปอีก
ก็ได้คนละคะแนนไปเลย
เราสู้ชีวิตแต่ชีวิตกลับสู้กลับ พูดอะไร
อาหารสู้กลับ
เออ สู้ชีวิตแต่
อาหารสู้กลับ
สู้กับอาหารแต่ว่าอาหารสู้กลับ
จบ
ก็คือสักอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วคนที่ได้คะแนนน้อยนะคะ ก็จะต้องโดนลงโทษค่ะ แล้วเราก็จะไปดูกันเลยว่า การลงโทษของเราจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ คุณได้สลับไข่เรียบร้อยแล้ว
อย่าแรง
พวกมึงปิดตาแล้วเลือกไข่
ต้องหลับตาแล้วก็แบมือนะหลับตาหลับตาแบมือแบมือพร้อมพร้อม
ให้ให้
มึงก็เอาใส่
ให้หยิบ
เออ
ให้หยิบหยิบเองนะ
หยิบแล้วโปะใส่หัวกันหยิบแล้วโปะใส่หัวกัน
บอกเลย
หนึ่งสองสามเหมือนขี้นก
แล้วมันตอกสิวด้วยนะ
สิวแตกสิวแตก
เย้กิน
แกะแดก
เจ็บ
เออก็กินเลย
เจ็บปะ พี่เราเจ็บไหม
ถามพี่แมวแตกไหม
และก็จบไปแล้วนะคะ กับลองชิมดู
เอาเราได้ให้กูเหรอ
สนุกกันไหมคะ
สนุกกันเลยค่ะทุกคน
มันไม่
อีกคน
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ ถ้าสนุกกันนะคะ ก็
อย่าลืม
คอมเมนต์กันด้วยนะคะพวกเราอยากฟัง feedback จากทุกๆคนมากเลยค่ะ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe เราด้วยนะ
กิ๊งให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ปิดกล้อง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 